สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง English by แม่โอ๋กับน้องข้าวหอมนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษ 20 คำกันอีกแล้ว มาพบกันใน EP 4 นะคะ ก่อนจะไปดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้ากดไลค์เรียบร้อยแล้วเราไปดูกันเลย คำแรก curtain C U R T A I N curtain ม่าน คำต่อไป blanket blanket B L A N K E T blanket ผ้าห่ม คำต่อไปค่ะ sheet S H E E T sheet ผ้าปูที่นอน คำต่อไปค่ะ pillow P I L L O W pillow หมอน คำต่อไปค่ะ mirror M I R R O R mirror กระจก คำต่อไป comb comb C O M B comb หวี คำต่อไปค่ะ toothpaste toothpaste T O O T H P A S T E toothpaste ยาสีฟัน คำต่อไปค่ะ toothbrush toothbrush T O O T H B R U S H toothbrush แปรงสีฟัน คำต่อไป hurt hurt H U R T hurt เจ็บปวด คำต่อไปค่ะ headache H E A D A C H E headache ปวดหัว คำต่อไปค่ะ Toothache toothache T O O T H A C H E toothache ปวดฟัน คำต่อไปค่ะ Backache backache B A C K A C H E backache ปวดหลัง คำต่อไปค่ะ Stomach ache stomach ache S T O M A C H A C H E stomach ache stomach ache เป็นตัว H stomach มาตัว H นะคะ ปวดท้อง คำต่อไปค่ะ Cough cough C O U G H cough ไอ คำต่อไปเลย Fever fever F E V E R fever เป็นไข้ คำต่อไปค่ะ Sore sore S O R E sore เจ็บหรือปวด คำต่อไปค่ะ Accident accident A C C I D E N T accident อุบัติเหตุ คำต่อไปค่ะ Mountain mountain M O U N T A I N mountain ภูเขา คำต่อไปค่ะ Hill H I L L hill เนินเขา คำต่อไปค่ะ Bridge bridge B R I D G E bridge สะพาน จบไปแล้วนะคะสำหรับภาษาอังกฤษ 20 คำในวันนี้ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันหรือยัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับ EP 5 บ๊ายบาย